สบายดีเนาะวันะนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินหรือว่าโรคภูมิแพ้หรือว่าโรคผิวหนังทุกชนิดเนาะอาการหลัก,ลกสาหรับคนที่มีปัญหาเหล่านี้เนาะจะมีปัญหาเกี่ยวกับผิวพันธุ์แห้งกา้านเนาะหรือว่าไปทึงแดดจะมีอาการคั้นระคายเคืองเนาะตามผิวมีอาการลอกผิวลอกง่ายเนาะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอ่าไปทึงแดดเนาะมีอาการแสบหอนตามผิวหนังเนาะหรือว่าบางคนจะเป็นพื้นขึ้นตามขาตามแขนตามท้องตาม นาคอกับมีนอมีอาการระคายเครื่องตาเนาะมีอาการแสบตาระคายเครื่องตาขั้นตามขอตามผิวหนังต่างๆเนาะบางคนจะมีอาการขั้นแบบบ่ง้สาเหตุเนาะปล่อยไว้โดนเนาะมันจะเป็นสะเก็ดเงินหรือมีอาการลอกบางคนจะเป็นด่างขาวเพราะว่าจะเป็นด่างขาวจะเป็นตามมือตามหน้าภาคหรือว่าตามหน้าใบหน้าของหน้ารือตามแขงตามขาก็บมีเนาะ สิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในห่างกายของเราต่ำเนาะถ้าเม็ดเลือดของเราเนาะเม็ดเลือดดีมันเลือดสะอาดเนาะเม็ดเลือดขาวมาลายนะมันจะเหดให้สร้างภูมิคุ้มกันในห่างกายของเราได้ดีเนาะอากาศที่เข้ามาแทรกซ้อนในห่างกายของเราเขาจะบม่มีอาการแพ้เลยเนาะหรือว่ามีปัญหาเหล่านี้แล้วไปกินยารักษาหลายๆบอนเนาะ มันกระบเศร้าบหายแล้วก็ดีโซคาวและก็มาเปลี่ืนคือเก่าย้อนสาเหตุอย่ายย้อนสาเหตุว่ามันบริสุทธิ์เกี่ยวกับระบบเลือดระบบูมิคุมอกันในร่างกายของเฮาเนะคือ,อยาที่กินไปแล้วมันแค่ควบคุมเนาะมันแค่ระงับเสื้อไวซ้ซ,ซื้อแล้วก็บอกให้มีอากาศคั่นบอให้การระคายเครื่องเนาะหลายคนกับฮักษาหมดมาแล้วเนาะหลายทางกินยามาแล้วหลายบอนหลายชนิดเนาะเคยปล่อยมาแล้วดนอ่าแล้วก็หมดปัญญาทางารศึกษาเนาะอ่าเมื่อวนี้เขามีคําตอบเนาะ คือจะมีะสมุนไพรดีๆเลยตัวนี้มนันแนะนําเสนอเจ้าคือสมุนไพรตัวนี้จะเป็นสมุนไพรพีพีแวันเนาะสมุนไพรตัวนี้กลองหนึ่งบรรจุอยู่ส <30 S 1> ิบแคปซูลจะเป็นแคปซูลเนาะ,ะมันจะช่วยอย่างไนมันจะช่วยเคี่ยวกับครับสารพิษสารเคมีในร่างกายของเราเคี้ยวครับระบบตับปอดม,ม้มามม้าไคหลังเนาะให้ทําหน้าที่ครับสารพิษสารเคมีออกมาเนาะแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้ดีเนาะตัวนี้ แล้วก็ฟอกเลือดให้สะอาดนาะถ้าเลือดดีเลือดสะอาดให้ผิวพันธุ์ซุ m ซื่นนอนาะเวลาถือแดดถืออากาศต่างๆหรือว่าะเวล้อมอมข้างมันจะบ่มีอาการแพ้เกิดขึ้นน้องบอกว่าจ,จะเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าจามไอหรือว่าแพ้อากาศแพ้คุันซาตต่างๆนาะบอมีอาการระคายเคืองตามผิวหนังน้องกินอาหารหรือว่ากินสิ่งใดเป็นปกติเนาะ กินเหล้ากินเบียร์ก็ได้ปกติผมมีอาการคืนพื้นขึ้นตามผิวหนังนี้ตามมาเนาะตัวนี้จะสร้างภูมิกันได้ดีเนาะสินค้าพีพีฮะปีวันเนาะสมุนไพรพีพีฮะปีวันตัวนี้ผ่านอนยลลาวเรียบร้อยเนาะถูกต้องตามกฎหมายเนาะอา่าสินค้าดีมีคุณภาพเนาะแพคเกจสวยงามเลยตัวนี้เนาะอา่าถ้าผู้ใดสนใจเนาะหรือว่าอยากทักษาให้ดีให้หายให้สาเนาะคือสมุนไพรตัวนี้ เคยฮักษาคนที่หายมาแล้วหลายรายเนาะแล้วก็คนที่เข้าโครงการก็หายเป็นปกติได้เนาะเพราะว่าจะเป็นโรคผิวหนังมีอาการระคายเคืองพุ่มแพ้หรือว่าสเก็ดเงินต่างๆเนาะทุกสนิดเลยเนาะไซตตัวนี้เลยเจา้าไซตตัวนี้เลยเนาะสมุนไพรพีพีพ,พีวันตัวนี้สวยทานได้เนาะถ้าผู้ใดสนใจเนาะหรือว่ายากดียากหายยากเศร้าก็สามารถติดต่อปรึกษาได้เนาะตามเบอร์ข้าพเจา้จาเนาะเจ้ามันนี้ก็สบายดี